สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่มหาวิหาร Notre-Dame de Paris ค่ะ 2 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่วันที่ 16 เมษายน 2019 ถูกไฟไหม้เป็นข่าวฮือฮามาก แล้วก็รู้สึกเสียใจค่ะฝน เพราะว่าอยู่ในห้องสมุดตอนอยู่ที่ราชภัฏสกลนคร อยากมาเที่ยวยุโรป แล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมที่ต้องมาค่ะ โดยเฉพาะได้ดูคนค่อมแห่ง Notre Dame ค่ะ เป็นหนังของ Walt Disney นะคะ The Hunchback of Notre Dame ค่ะ แล้วก็ได้ฟังเพลงของ God Help the Outcast เพราะมากตอนเด็กๆไม่รู้จักภาษาอังกฤษค่ะ แปลไม่เป็นค่ะ ตอนนี้ได้มาแปลแล้วก็ซึ้ง ซึ่งเป็นอะไรที่กินใจค่ะ นี่ก็มาดูภาพวาดที่เด็กๆทั่วโลกได้มีการแข่งขันคัดเลือกมาติดในผ้าใบในหน้าของพระมหาวิหาร Notre Dame นะคะ เป็นจิตรกรรมการแข่งขันที่มีมูลค่าให้เราได้ชื่นชมค่ะ ตอนนี้ใครไปก็ได้ไปถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ได้มาแวะชมพระวิหารเก่าแก่ของโลกที่ปารีสค่ะ พระมหาวิหาร Notre Dame ค่ะ เป็นอะไรที่ทุกคนติดใจโดยเฉพาะกากอยค่ะ แล้วก็คนค่อมแห่ง Notre Dame นะคะ เลื่องลือมากๆค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ได้มาติดตามชมนะคะ ตอนนี้เราก็อาจจะไม่ได้เข้าไปค่ะ อาจจะโชคดีในอีกปี 2024 นะคะ ถ้าเขาซ่อมแซมบูรณะเสร็จเรียบร้อย เราก็ได้ไปเยี่ยมพระวิหาร Notre Dame ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้อาจจะสั้น เจอกันใหม่ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยเด้อ